สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
แดดตาแดดตาหอนตาเอา
มันมาอย่าง
พ่อแม่จ๋า
สื่อโป๊ะไม่กินนั่นเป็นหยัง
หนูคือแก้วนามี่โอ้หนูคือแก้วนามาอยู่กลางป่าดอกกาดอนนะกระทบเป็นเงินน้อยอยู่มาเป็นเงินน้อยคอยไม่เห็นก็คอยพักกันเจ้าพักกันมาขอเอลีนามาเอาพ่อแล้วตั้งแต่น้อยเออเออเอย
ไปบ่สมมติมานอนกลางทงอยู่
ดากเอ้ยดาก
ม่วนคัก
ผู้ใดลงทองนะนะระวังดากเด้อ
เกี่ยวอยู่กลางทง
เจ้าคือพักกันไปตึกทองหลายแต่เงื้อแม่
เออ
แม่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 
ไม่หยังล่ะฮะนี่
เจ้าไม่เรื่องสีมาซอ
เรื่องหยังล่ะลูกล่ะ
ปุ้ยมาว่านี่เจ้าเจ้าเบาได้จ้าเว่าว่าหมาตัวไหนดอก
เนี่ยไปเอามาเบิ่งไปล่ะไป
จ้าตายมันเดียว
ไปไป
ไปเอาว่าวมาดูเส้น
ออกบ้านมาสองสามมือพากันมาหาสักวาว
ว่าว่าดีเถอะ
อ่านน้ำเบาพ่อใหญ่
ผู้ใดล่ะ
พ่อใหญ่
ว่าจะมาพอใหญ่ทอ
ผู้ถามน่ะเขาว่าอีก
ถ้าข่อยกับพ่อเฒ่าทอเจ้า
โอ้เห็นเกียรติเจ้าอ่า
ไม่หยัง
อ่าเห็นเบาทุกข่อยมาทั้งที่ว่า
ว่าก็เห็นดอกเอานะบ้า
โอ้ยเราเออน้ำของเสียงมาทั้งนี้แหละเบาทุกข่อยเอ้า
แต่ว่าสาวไปมันมันอยู่ไกล
โอ้ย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 แม่นว่าพระโอรสแท้แน่นอนนี่
มาบอลแท้แน่นอน
ฮะ
ทุกคน
พระโอรสพระโอรส
แม่นอันนี้มันน้อง
เออโอ้ยพระองค์ว่าเป็นบ้าพระองค์อะไรอย่างยุบยุบ
ใส่ละบัดเนี่ย
พูด
หมูแดงหมูแดง
แม่นบ่
ว่าพระอีเลย
หมูแดง ดิวดิวดิว
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่น้ำผู้สาวเดี๋ยวพระองค์
ดิว
เบางามก็เขา
เออ
ใส่ละ
เบากากระปอง
จ้า
ผู้สาว
ผู้ใดเอิ้นวะ
ผู้สาวขอว่าขึ้นเนี่ย
อาจ้า
เฮ้ย
โอ้ยไม่ยังมาเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยจะพาเรียนมาเนี่ย
ไปหยุด
เดี๋ยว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 
ตัวหวยปะเนี่ย
ตัวยัง
ผู้เจ้าผู้เจ้าเล่นเฮ็ดหยัง
โอ้ยกะแลนนี้ผีกระซื้อดงกันแล้วเนาะ
เออ
อยู่ไสพี่กันซื้อดงอ่ะ
นี่
อยู่ไส
นี่
เอาไปแล้ว
โอ้ยสร้างบูจักหยังเนาะ
ผู้ใดอ่ะ
พี่น้องชาวเงี้ยนเสียงนี่
เนี่ย
เสียงเงี้ยนนี่
อ่า
ข้าเจ้าซาข้าเจ้าลือว่า
ซาบา
อีนี่น่ะงามที่สุดในหมู่บ้าน
โอ้ย
อุ้ยจะเป็นจะเป็นจะเป็นตาว่าถึงของกูเจ้าจะเป็นจะเป็นดูพิษดู
โอ้
โอ้ยมันหายใจทางใดก็ว่า
ยยำ
นายนิ้วว่าสันว่าแม่นผู้นี้ที่แม่น้อยพ่อใหญ่อันสุทินข้างแสง
ใช่ล่ะ
เราไปใส่ละ
เอาแม่ลูกสาวแล้ว
โอ้ยแสดงว่าเรามาพี่บ้าซะแล้ว
ทีมสอท่อท่านสุทินอยู่ไหนนอนอ
เราเมื่อไรล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเงินก่อนขอบคุณค่ะ
คุณพ่อความสวยจัง
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ยังระบาดเนี่ยโอ้ยเรา
พูดแล้วเสนามาด้วย
โอ้ยยังล่ะ
นี่ล่ะซาซาเซาลือน่ะ
ไม่ยังล่ะ
โอ้ยเขาซาเบิดเชียงยืนนี่เขาซาบาอีนางนามาว้าตายจะได้คือมาเดี๋ยว
ระวังแขวมันเด้อมาผีมันสิกัด
พอ
ไป
ห้ามกระนามา
เออ
สร้างห้ามกระนามาเห็นว่ามันนามาแบบนี้เด้อ มีมันยังอยู่นั่นสิ
โอ้ ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มาตกตายแน่เนาะ
โอ้
เอา
ดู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 เธอทำ
ดูอยู่นี่ล่ะเสียหยังล่ะ
ทำไมเธอทำกับแก้ว
เฮ้ย
หยุด ป้าอีนางนี่แม่ พูดนี่ละเห็นเกือบดาวเทียมของแท้นี่ ส่งมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ก่อนข้อสิขาดอ่ะ
ว่าว่านี่ไม่เป็นของแก้วนะ
ว้าย
เจ้าเป็นคนเก็บได้มันก็ต้องเป็นของแก้วตัว
เก็บได้ก็ตามแต่มันเป็นวาวของเขาเข้าใจบ่
เอ้าเจ้าเป็นผู้ใดกันจะมาตัวว่าเจ้าของฮะ
อ้าว อ้าว
ระวังเด้อพง
ว้าย
เดี๋ยวโอ้เจ้านี่มีตาหามีแววไหม
ไม่ยังอ่ะ
เจ้ารู้ไหมว่าผู้นี้คือไผ
บ่รู้แล้วบ่บอกเนาะ
เขาคือเผ่ารถปิ่นทอง
เลย
เนี่ย
โอ้
แล้วปีนท้อง
พอรถปิลิน
ปิ่นทอง
โอ้ผู้มักชักว่าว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 
ว้าย
ว่าไงล่ะ จ้า ผู้มักแรงว่าว โอ้
แนวตัดผมเลย
พอรถปินทอง
เออ
ผู้มักแรงว่าว
เออ
ถวายพระคุณพิฆาเสด็จพี่
โอ้ยถวายตำในเถอะเอาละนี่มาหัวเลยว่าเขาเป็นไผกันส่งวาวขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เออให้คำมั่นสัญญารับปากกับแก้วก่อนได้ไหมล่ะ
นี่ภาษาลับปากซื้อๆมันสิอยากเอียงห้องถึงกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำแน่นอนเจ้าอยากได้หยังต้องการหยังบอกมาเลย
ไล่คือจังสี่ดอกกัน
จังไหน
แก้ว
โอ้ยจะมาไกลเลยถอมิน
อันแก้วอยากจะให้พระองค์นี่ให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนำได้บ่พี่คะ
โอ้ย ฟาดพ่อ มาต้องมาสอนลูกเลยนี่ก็ได้ ฮะ หาเรื่องตายเพิ่นบ่
สอน
ฟาดพ่อ
สอนอยู่แต่ว่ามันเป็นเอง
บอกแบบนี้นะมึงจะว่ากูบ่ฮะฮะ
อุ้ยเอาให้มันแล้วหรอเนาะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอีนางนี่เนาะเป็นบ้าเป็นบอไปทัว
อ่า
หัดได้เด้อมึงเด้อ
อ่าไม่ยังหัดยังบ่เคยจะเคลียร์
หัดเจียมเนื้อเจียมโตสบายหัดตั้งน้ำใส่กระโหลกชะงอดูเงาหอมบ้าง
ยายตักของน้ำนะนะ
เป็นยัง
ตักน้ำได้กะร้อนเจ้าของน้ำนั่น แต่สมือนี่น้ำกับว่าอาบที่ดียายอยู่
สมพ่อมันมีเป็นกุยเถียงเขามาต่อฝ่ายอีหลีนะมึงเนาะ
ไอ้ก็เถียงคนแก่นี่ไข่โลดเออ
ฮะ บอกแบบนี้นะ มึงไม่อยากข้อมึงขาดบ่
โอ้
ฮะ
ย กำลังมึงที่ละพระองค์ ระวังข้ออีแก้วขาดมาพระองค์ขาดอันไหนมันสิขาดก้อนกัน
เว้ยเดี๋ยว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 
พระโอรสมานี่มานี่
โอ้ย
โอ้ยพระโอรสก็บ่รู้จักอีหยังเถอะ
นี่ยังอ่ะ
พี่น้องเสียงยืนนี่ว่าอีนี่มันมักย่อง
พ่อย่อง
เว้าดีๆเว้าดีๆมันสิบ่ได้เว้าเออเว้า
นั่นบ่
เสียรถการตัวผู้ยิ่งนี่ยกให้คอย
ดีๆ
อืมอืม
ฝืนใจว่าเลยบ่งามกับว่างาม
สมพ่อ สมพ่อจะมีอะไรนั่นล่ะเนาะ
เอาเอาเอา
นี่
โอ้สูงขามมาก
สาวคนงาม
อุ้ยจ้า
เอาเห็นบ่
โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
อยากเป็นพระมเหสีรีบ่
อยากเป็นนะเนาะ
เอาจังสิ
เอาจังไรล่ะ
วันที่สามสิบกุมภาพันธ์จะมาขอเอา
ฮะ
สามสิบกุมภา
มันบ่มี
มันบ่มีดิ
เออ
เอาตั๋วมันเนาะลองเบิ่งตกลงบ่
ตกลง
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 นาน
แก้วจะได้ผัวแล้วนะ
โอ้ได้อีหลีบ่
ตะปูไปนั่นเด้อ
สิได้ผัวแล้วนะจ้า
เอา
ดีใจข้างไรกันได้
ปัด
ขึ้นมาเถอะ
พ่อหลอด
ห้อง
จัดการให้พ่อ
ไฟดับ
อยู่เวทีแห้งก่อนสี่ละคนมันไฟแรง ห้อง
เออ
ตกลงพี่คะ
เอาตกลงแล้วเอาวอขึ้นมาบ่นี่
ฮะหอมแก้มกัน
โอ้ยอย่าไปหอมในตอนเม็ดโอ้ยอยู่นะ
หอมโลด โอ้หอมโลด
เลย
แค่เดียวแค่เดียว
มัดจำ
โอ้ย
มัดจำมัดจา
จะไม่หอมจะไหนเนาะคนบักหลายหนึ่งเพราะเป็นถึงกษัตริย์เนี่ยนี่
โอ้ย
เอาสิไปถามอีพออีเมดนาพิธีเบิงมาเพิ่นสิหอมบ่เอาเสียงส่วนหลายเด้อ
มีแต่ไทยพี่น้องอีแก้วว่าล่ะนี่
เสียดอก
อย่างเขาไม่ได้หอมดอก
แม่จ๋า
นั่นคุณพ่อ
ผู้ใดอยากให้พ่อรันไปเล่น
ปิดท้อง
ปิดทอง
เออไปท้องหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆเลยจ้า พูดดังๆค่ะเลย
ปาด
ฮ่าฮ่า
ปาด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 
ฮ่าฮ่า
จักคักบอกคัก
ไม่ยังล่ะ
ขนาดลูกอยู่ในท้องแม่ม่านยังโผล่หัวออกมาขีดน่ะนะ
คนธรรมดาล่ะไทยพี่น้องอีแก้วนะมาคนจังเสีย
อืม
รถตรวจ
มาหอมกับหอมสัน
อะ
มา ว่าต้องหอมหรอกสันนี่
แต่ว่าหนามันถือครับ
ได้แล้ว
คือไงแท้
<laughs> ตัวได้ง่ายคัก เสนาบานเลยทั้งทั้งตีหูบัมดีสามสิบกุมภา
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
กลับบ้านกลับเมืองเราพวกเขาได้เบาเดี๋ยว
เออ ไปสันไป
ไม่ได้ยินดอกนี้เตรียมตัว
ตัวหลวงกูข่อยเปลือกอยู่ เขาตัววันเถา เขาตัว
แก้วหน้ามาบังห้องเฮียงเสน่หาผู้ฟังเอ๋ยปรารถนาพระโอรสพระปิ่นทองมาเยี่ยมสอบ อ่อนซ่อนเดบอดูล่างสังขารโตแปลกประหลาดโตเป็นคนหัวแม่นมาสังหารกาเอื้อมไฟดาว
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
และยิง